สวัสดีค่ะ สนใจซื้อหรือว่าเช่าดีคะ
<laughs> เช่าเนาะ
เช่าสนใจเป็นรุ่นไหนดีคะ
แจ่มๆเลิศๆอะค่ะ
Okay.
แต่ว่า ถูกๆอะค่ะ
เขาจะต้องคิดว่าฉันอะได้ดิบได้ดีสมกับเป็นเด็กเรียนกรุงเทพอะแก เพิ่งซื้อรถใหม่มา ก็เลยขับมาให้พ่อกับแม่ดูสักหน่อยอะมาสองสามวันอะ สวยนะคันเนี้ยแกว่า นี่ก็สวยแค่
น้องคะ น้องคะ
รอสักครู่นะคะ สวัสดีค่ะ สนใจดูรถใช่ไหมคะ
ค่ะ
รอสักครู่นะคะ
ค่ะ แกฉันว่ามันสวยนะเนี่ย แกดูสิ
สวัสดีค่ะ สนใจซื้อหรือว่าเช่าดีคะ
<laughs> เช่าเนาะอืมเช่าค่ะ
เช่าสนใจเป็นรุ่นไหนดีคะ
อืมอยากได้แบบ แจ่มๆเลิศๆอะค่ะ
Okay.
แต่ว่า ถูกๆอะค่ะ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวเชิญดูรถทางนี้ก่อนได้เลยค่ะ
โอ้ย ค่ะ
ได้ค่ะ
เอาคันนี้ไหมคะ คันนี้ก็สวยมากเลยค่ะ เพิ่งเข้ามาใหม่ด้วย
เกิดมาเพื่อฉันเลยอะ
เหมาะกับแกมากอ่ะ
โอเค ตกลงเป็นคันนี้นะคะ เดี๋ยวเชิญเข้าไปข้างในได้เลยค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวนั่งรอตรงนี้ก่อนนะคะ
ค่ะ นานๆจะกลับบ้านทั้งทีอะแก มันต้องเช่ารถขับเท่านั้นจ้า เดี๋ยวแกคอยดูนะ ชาวบ้านแถวนั้นนะมองกันตาเป็นมันเลยอะเขาจะต้องคิดว่าฉันอะได้ดิบได้ดีสมกับเป็นเด็กเรียนกรุงเทพอะแก
ถูกต้องแก ข่าวนี้นะได้อวยกันทั้งหมู่บ้านแน่เลยอะ
อ๋องั้น ตกลงเป็นเช่าละกันเนาะแล้วแกก็ช่วยฉันออกนิดหน่อยนะ
ไม่มีปัญหาจ้า
อยู่จ้า
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวรบกวนกรอกข้อมูลให้หน่อยนะคะ
ค่ะ
รอสักครู่นะคะ
เป็นไรค่ะ ค่ะ
ไอ้มอไซค์บ้าเนี่ยมันจอดอะไรกลางถนนเนี่ย สงสัยต้องลงไปโชว์ความเป็นเจ้าถิ่นหน่อยละ
แกจะลงไปช่วยเขาเข็นเหรอ
ไม่ฉันจะลงไปด่าเนี่ยแหละ
เออโทษทีอ่ะพอดีรถผมเสีย เอ้า มิว โบ
หัวหน้าห้อง
หัวหน้าห้อง
แทบจำไม่ได้เลยนะเนี่ย ทำไมพวกเธอสองคน สวยขึ้นเยอะอะ ตั้งแต่ไปอยู่กรุงเทพมา แต่งตัวดูดีขึ้นนะ
แน่นอนอยู่แล้ว ใครจะไปเหมือนเธอล่ะ อยู่ในกะลา ยังทำไร่ทำนาเหมือนเดิมอยู่เลยอ่ะ
โอ้ แรงนะเนี่ย ทำไร่ทำนาสนุกจะตาย พวกเธอไม่สนใจเหรอ
หรอ แต่งตัวมอมแมมขนาดนี้ สนุกตรงไหนเนี่ย
เออ พอดีเราไปทำนามา พวกเธอเอาปูไปกินไหม
อี สกปรก เธอเก็บไว้กินเองเหอะ
แล้วนี่ พวกเธอสองคน กลับมาเยี่ยมแม่กันเหรอ
ใช่ พอดีว่าฉันอะเพิ่งซื้อรถใหม่มา ก็เลยขับมาให้พ่อกับแม่ดูสักหน่อยอะมาสองสามวันอะ
เหรอ เออว่าแต่ รถพวกเธอสวยดีเนาะ ขับดีไหมอ่ะ
แกจะอยากรู้ไปทำไมล่ะ เธอ ทำแต่ไร่ทำแต่นา หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน วันๆ จับแต่ปูนา รถหรูๆแบบเนี้ย ไม่เหมาะกับหัวหน้าห้องสภาพตอนนี้หรอกนะ อย่าว่าพวกฉันอวดเลยนะ ขายปูนาทั้งชาติอะ ก็มีปัญญาซื้อหรอกจ้ะ
ใช่ค่ะบอกว่าพงอ่ะเก็บตังค์ไว้ซื้อปุ๋ยดีกว่าไหมอะ <laughs>
เออขอโทษนะคะ โชคดีจังเลยค่ะที่ตามพวกคุณทัน พอดีฉันลืมถ่ายสำเนาบัตรประชาชนของพวกคุณไว้อะค่ะ
นี่ พูดเบาๆหน่อย เนี่ยรถฉันนะ เธอกำลังทำฉันขายขี้หน้า
ออน เธอลืมเก็บเอกสารลูกค้าอีกแล้วเหรอ
ขอโทษค่ะคุณพงษ์
ฉันบอกเธอกี่ครั้งละว่าให้ระวัง นี่เธอปล่อยรถเช่า แล้วไม่เก็บเอกสารลูกค้า ดีนะ ที่ลูกค้าสองคนเนี่ย เป็นเพื่อนผม
เออ รถที่ฉันเช่ามานี่ของเธอเหรอ
ใช่
งั้นถ้าเป็นเพื่อนของคุณพงษ์ไม่ต้องเก็บเอกสารก็ได้ใช่ไหมคะ
อืม ไม่ต้องละ เธอกลับไปทำงานเถอะ
ได้ค่ะ
เออเธอจะเอารถฉัน ไปอวดกี่วันก็ได้นะ แล้วปูนาเนี่ย พอจะเข้าตาพวกเธอบ้างหรือยังอ่ะ พวกเธอสองคนนี่นิสัยไม่เคยเปลี่ยนเลยเนาะ เรียนจบสูงมาทำไมอ่ะ ถ้าเรียนจบมาแล้ว มันใช้ดูถูกคนอ่ะ